อยากวิ่ง สิบ กิโลเมตรให้ดี ฟังทางนี้เลยครับ เมื่อเราวิ่งมาสักพักหนึ่งนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องนึกถึงเลยคือการลงงานสักงานหนึ่ง และระยะที่ทุกคนอยากจะวิ่งมากๆเลยเนี่ยก็คือประมาณ ห้าถึงสิบ กิโล แล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าเราจะพัฒนาการวิ่ง สิบ กิโลเมตรได้อย่างไร โดยที่เราไม่บาดเจ็บ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่แค่การลงคอร์ดแน่นอน เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง การพัฒนาความเร็วในรูปแบบการวิ่งระยะสั้น หรือว่าการวิ่ง สิบ กิโลเมตรเนี่ย เราจะเน้นเรื่องของ energy management หรือว่าการจำกัด หรือว่าการควบคุมพลังงานของเรา ซึ่งพลังงานในการวิ่ง สิบ กิโลเมตรเนี่ยคือการที่เราใช้พลังงาน ด้วยพลังงานที่เกิดจากแป้งและไขมันควบคู่ไปด้วยกัน ซึ่งมันจะมีความสอดคล้องกับการวิ่งในรูปแบบลักษณะ tempo แล้วพัฒนาเรื่องของ weight training ทั้งในรูปแบบ plyometric และ muscle endurance หรือว่าความอดทนของกล้ามเนื้อให้สามารถยืนระยะได้ถึง สิบ กิโลเมตร เมื่อเอาตารางซ้อมวิ่งที่เหมาะสมมาบวกกับตาราง weight training จะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการพัฒนาร่างกายให้เราวิ่ง สิบ โลได้ดีมากขึ้น และถ้าเพื่อนๆเคยวิ่ง สิบ โลแล้ว แล้ววิ่งได้เวลาเท่าไหร่กันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์และแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ